ขอบสนามรีวิววันนี้จะขอมารีวิวหนังก๊วนซ่าตะลุยอวกาศภาคต่อที่กลับมาครบทีมเดิมพร้อมหน้าเพื่อล่ารายได้หลักพันล้านเหรียญอย่าง Guardians of the Galaxy Volume ทู โดยเนื้อเรื่องก็ต่อมาจากภาคแรกที่สร้างปมไว้ว่าพ่อของปีเตอร์ควินพระเอกของเรานั้นเป็นใครมาจากไหนโดยในภาคนี้ก็จะค่อยๆเฉลยเรื่องความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกับการผจญภัยครั้งใหม่ของเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลซึ่งก็ฟังมันดูเหมือนเนื้อเรื่องธรรมดาธรรมดาซึ่งก็จริงแหละครับเนื้อเรื่องมันธรรมดาแบบนี้จริงๆแต่เจมส์กันผู้กำกับคนดีคนเดิมที่ทำให้ซีรีส์ Guardians of the Galaxy ภาคแรกที่ตอนแรกเป็นหนังนอกสายตาของมาเวลกลับมาเป็นที่น่าสนใจอย่างมากจึงไม่เป็นเรื่องยากนักสำหรับภาคต่อที่จะทำให้มันน่าติดตามโดยในภาคนี้ก็ต้องบอกว่าเฮียแกเอาอยู่ตั้งแต่ฉาก intro โดยใช้หนูน้อยเบบี้กรูทจอมขโมยซีนมาเป็นจุดขายสร้างความตะมุตะมิให้กับแฟนๆหลงรักในตัวละครตั้งแต่ต้นเรื่องการกระจายบทในภาคนี้ยังทำได้อย่างโคตรดีเยี่ยมแทบทุกตัวละครในแก๊งมีความสำคัญในการทำให้เนื้อเรื่องนั้นดำเนินต่อแทบทั้งสิ้นในเรื่องการเล่าเรื่องภาคนี้จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักอย่างปีเตอร์ควินของเราและอี โก้พ่อของ
I'm your dad, Peter.
เขา พี่น้องกัมโมล่าและเนบิวล่าร็อกเก็ตและเบบี้กรูทที่แสนจะโคตรน่ารักหรือจะย้อนดูภาคนี้ที่เขียนบทมาให้พี่แกได้โชว์ของเด่นเท่อย่าบอกใครจะมีกระแต่พี่ดรักนี่แหละครับที่เป็นเหมือนตัวโจ๊กคอยสร้างสีสันและมุกตลกให้เราขำเป็นระยะระยะนอกจากความตลกความกวนตีนมุกห้าบาทสิบบาทที่ขนกันมาเต็มที่แล้วภาคนี้ยังใส่เรื่องความสัมพันธ์มิตรภาพครอบครัวอีกเช่นเคยซึ่งอาจทำให้หลายคนซึ้งน้ำตาตกอย่างแน่นอนอีกสองความดีงามพระรามแปดที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความดีงามของเพลงประกอบที่ผู้กำกับของเราคัดมาใส่ในหนังโดยเฉพาะถึงจะไม่ติดหูเท่าภาคแรกแต่ก็ไพเราะเสนาะหูและเข้ากับท้องเรื่องเหมือนภาคแรกเต๊ะๆและอีกความดีงามก็คือภาพที่สวยงามโคตรๆเมื่อรวมเข้าไปกับ visual effect ที่ตระการตาพาตะลึงมันทำให้กลายเป็นหลายต่อหลายฉากติดตาเราไปกลับบ้านชนิดที่ว่าหนังจบยังต้องออกมาพูดข้างนอกกับเพื่อนว่าฉากนี้แม่งโคตรสุดยอดยิ่งได้ชมระบบ ไอแม็กซ์ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเต็มตาเต็มตีนมากกว่าหนังธรรมดาอย่างแน่นอนและข้อเสียไม่กี่เรื่องในภาคนี้คือมันไม่ค่อยแตกต่างจากภาคที่แล้วมากนักแค่เพิ่มส่วนดราม่าเข้ามาซึ่งส่วนตัวผมชอบภาคแรกจะมากกว่าและบางมุกมันก็เป็นมุกฝรั่งมากๆซึ่งบางคนอาจจะไม่ get ก็เป็นได้แต่ภาพรวมพอมันมาประกอบรวมเข้าด้วยกันก็กลายเป็นหนังพ้องเพื่อนและหนังครอบครัวฮีโร่มาเวลน้ำดีเรื่องที่หากถ้าเป็นแฟนมาเวลแล้ว ก็คุณไม่ควร
Sometimes the thing you're searching for your whole life,
พลาดเป็น อย่างยิ่ง เก้า เต็มสิบ
it's right there by your side all along.
คงไม่มากไม่น้อยไปสำหรับหนังที่สร้างความสุขบันเทิงแบบครบรสเหมาะสำหรับคนดูทุกเพศทุกวัยที่สำคัญอย่าเชื่อคำพูดผมจงไปพิสูจน์ด้วยตาด้วยตังของคุณเองนะจ๊ะโปรดแท็กคนที่คุณอยากดูด้วยกระผมจะชวนให้พร้อมกันว่าคนที่แท็กคุณเขาอยากเชิญคุณไปดู Guardians of the Galaxy นะครับ และกลับมาพบกับขอบสนามรีวิวได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
After all these years, I've found you.
ครับ
And who the hell are you?
I'm your dad, Peter.